กลับเข้าสู่ช่วงที่2ค่ะของรายการระฆังสุขภาพค่ะเมื่อเบรกแรกนะคะเราได้พูดถึงปัญหาเกี่ยวกับสมองนั่นเองค่ะสมองเราเป็นจุดศูนย์กลางของร่างกายและเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้บังคับบัญชาหลักของร่างกายของทุกระบบเราเลยนะคะเมื่อร่างกายเมื่อสมองของเรานะคะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นอาการเวียนหัวมึนหัวเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอหรือแม้แต่ความดันโลหิตสูงที่ทำให้เส้นเลือดในสมองทั้งแตกทั้ง แตกอย่างเดียวค่ะแตกหรือว่าตีบจะเป็นไขมันนะคะแตกเนี่ยแหละค่ะแตกเนี่ยแหละค่ะ
แตกตีบตันได้เลยค่ะ
แตกตีบตันก็คือเกี่ยวกับเรื่องสมองเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแตกตีบตันได้เลยค่ะค่ะ
ค่ะอันนี้แตกตีบตันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่ออาหารสมองที่เราจะรับประทานเข้าไปอาจารย์บอกว่าสมุนไพรที่บำรุงสมองหนึ่งในสมุนไพรที่อาจารย์ได้ทำงานวิจัยมานะคะนั่นคือเครื่องดื่มนั่นคือตัวกระชายดำนั่นเองค่ะกระชายดำใครบอกว่ากระชายดำหลายๆคนแก้วมั่นใจเลยค่ะว่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่ากระชายดำเฮ้ยมันบำรุงสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะสมุนไพรกระชายดำถือว่าเป็นเพชรของสมุนไพรเลยนะคะเพราะว่าผู้หญิงก็สามารถดื่มได้ค่ะงานวิจัยรองรับมาแล้วนะคะจากคนไทยนั่นเองค่ะผู้หญิงดื่มแล้วหรือว่ารับประทานตัวกระชายดำแล้วสามารถปรับร่างกายฮอร์โมนให้ผู้หญิงให้มีความผิวสวยเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นค่ะและนอกเหนือจากนั้นนะคะลดอาการวิตกกังวลคลายความเครียดแล้วก็เขาจะมีสารหัวเราะหรือว่าสารอารมณ์ดีอยู่อ่อนๆด้วยเพราะฉะนั้นใครว่ากระชายดำดื่มได้เฉพาะผู้ชายหรือว่าดื่มได้เฉพาะผู้ชายวัย 30-40 ไม่ใช่นะคะวัย 60 70 80 หรือว่า 90 ก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะเมื่อเบรกที่แล้วนะคะอาจารย์ได้ทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกวันนี้มาเขาเรียกว่าเรื่องหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องนี่เลยค่ะหัวใจของเรา
เราไปดูเลยนะคะว่าหัวใจเป็นศูนย์บัญชาการในการส่งน้ำเข้าหล่อเลี้ยงอย่างที่
ค่ะ ค่ะ วันนี้เขาเรียกว่ามี2ศูนย์บัญชาการแล้วนะคะ <laughs> บัญชาการแรกคือสมองเมื่อเบรกแรกใครพลาดต้องรีรันรอรีรันนะคะ <laughs> เบรกที่2เกี่ยวกับเรื่องหัวใจเป็นอวัยวะอีกหนึ่งส่วน
หัวใจเนี่ยมันคือปั๊มน้ำ
ค่ะ
ที่มีหน้าที่ส่งเลือด น้ำเลือดออกซิเจนและสารที่จำเป็นต่อร่างกายที่มันอยู่ในเลือดทั้งหมดรวมทั้งน้ำตาลด้วยนะน้องแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปที่สมองส่งไปที่ปลายประสาทต่างๆส่งไปที่อวัยวะส่งไปทั่วสารพางกายเลยเพราะฉะนั้นหัวใจเกี่ยวข้องกับอะไร
มาเลยค่ะ
หัวใจเกี่ยวข้องกับ อาจารย์พูดเลยมันคือปั๊มน้ำ และไอ้ปั๊มน้ำตัวเนี้ย มันจะต้องผ่านระบบต่างๆของมัน มันจะมีห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3ห้องที่4ไอ้ปั๊มน้ำตัวเนี้ยมันต้องผ่าน4ห้อง
ค่ะ ค่ะ
มันถึงจะดันออกไปได้และการดันเนี่ยมันก็จะดันสู่สมอง
ค่ะ
มันจะมี2เส้นนะดันไปปุ๊บไปสู่สมองเส้นหนึ่งแล้วก็ลงสู่ปลายเท้าอีกเส้นหนึ่ง
อืม
มันจะแบ่งเป็นสองเส้นเลย
ค่ะ
ส่วนเลือดที่มันไม่ดีก็จะต้องถ่ายเทมาที่ หัวใจเช่นเดียวกัน
อืม
ลงมาปุ๊บมันก็ดันออกไปฟอกที่ปอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นศูนย์บัญชาการเกี่ยวกับระบบน้ำต้องยกให้ หัวใจ
หัวใจ
และท่านผู้ชมดูเนื้อหัวใจเป็นแบบนี้ เนื้อหัวใจเป็นอย่างนี้ มันมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆเห็นไหมคะเต็มไปหมดเลยนอกจากเส้นเลือดฝอยแล้วมันยังมีลิ้นของหัวใจ เห็นไหมคะมันจะมีพังผืดเล็กๆลิ้นของหัวใจด้วยนอกจากเลือด ลิ้นแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจรวมทั้งพลังบีบที่จะส่งผลทำให้แรงบีบเยอะหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างอาจารย์อุบล ดิฉันหัวใจมันอ่อนจังเลยมันเต้นนิดเดียวเองนะคะมันเต้นนิดเดียวมันก็ทำให้ระบบไหลเวียนต่างๆเนี่ยไหลเวียนไปได้ไม่ดีแรงมันอ่อนอ่ะเหมือนกับปั๊มมันไม่ดี
อืม ค่ะ
คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่า หนึ่ง ตัวเนื้อของปั๊มเนี่ยมันดีไหม ตัวเนื้อของปั๊มเนี่ยมันดีไหมมันถึงทำให้หัวใจไม่ดีอันที่สองก็คือภายใน ของอวัยวะอย่างลิ้นหัวใจเนี่ยแล้วก็ระบบ ท่อต่างๆเนี่ยดีไหมและก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือภายในเลือดของเราเนี่ยดีไหมมี3ดีเพราะฉะนั้นดีเนี่ยเราจะทำยังไงบ้างเราจะทำยังไงให้กล้ามเนื้อหัวใจเราดีอันที่หนึ่งจะทำไงให้กล้ามเนื้อหัวใจเราดีจะทำให้น้ำเลือดเราดีจะทำให้ระบบส่งท่อเราดีแต่อาจารย์จะบอกให้ว่า ถ้าระบบส่งท่อเราดีเนี่ย ทุกอย่างดีหมดอันนี้คือหัวใจเห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้คือหัวใจ เห็นไหมมันจะมีท่อสองท่อ ก็คือท่อที่มีเม็ดเลือดแดงเป็นองค์ประกอบ
ค่ะ
อันเนี้ย จะส่งผลเอาน้ำตาลไป เอาออกซิเจนไปเอาสิ่งดีๆไปและพอเอาไปปุ๊บเนี่ยก็จะไหลเวียนไปตามระบบต่างๆของร่างกายแล้วก็จะย้อนกลับมาเข้าสู่หัวใจอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ด้วยระบบหลอดเลือดดำเพราะฉะนั้น
อ่าค่ะ
แดงกับดำมีความแตกต่างกันชัดเจนก็คือแดง มีสารอาหารครบครันเลย
ค่ะ
ออกซิเจนน้ำตาล ส่วนดำนี้ไม่มีอะไรเลย
อืม
มีแต่ของเสียทั้งนั้น
ค่ะ
ที่จะกลับไปสู่หัวใจเห็นไหมฮะจะกลับไปสู่หัวใจแล้วหัวใจจะบีบไปสู่ปอด และข้อแตกต่างคือเส้นเลือดดำเห็นไหมคะ มันจะมีลิ้นนี่ค่ะท่านผู้ชมเส้นเลือดดำจะมีลิ้น ลิ้นเราถ้าลิ้นเราไม่แข็งแรงก็จะส่งผลทำให้ เราเป็นเส้นเลือดขอดอ้าว
นี่ไงคะอาจารย์ค่ะหลายๆท่านเป็นเส้นเลือดขอดที่โทรมาว่าผ่าตัดก็แล้วแล้วมันก็กลับมาเป็นอีกจนปวดจนเดินไม่ได้เลยค่ะอาจารย์
แล้วไปทำยังไงอาจารย์บอกเลยว่าถ้าเป็นเส้นเลือดขอดวิธีที่ดีที่สุดก็คือเอาเข็มแทงลงไปแล้วก็ดูดออกมา
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นการแก้ไขเพียงชั่วคราวอาจารย์จะบอกนะแทงไปปุ๊บแล้วก็ดูดออกมาอีกอันหนึ่งก็คือตัดไอ้ใยแมงมุมเนี่ยทิ้งเลยตึ๊บตึ๊บแล้วก็ต่อเอา
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ง่ายที่สุดท่านผู้ชม เราจะมีวิธีที่จะดูแลหัวใจ ดูแลหลอดเลือดเราให้เม็ดเลือดเราแข็งแรงและให้ระบบน้ำเลือดเราดีสมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
ได้ไหม
อืม
และที่สำคัญที่สุดขอเอาชัดๆเลยนะ เกี่ยวกับ การแข็งตัวของเลือด
คือเลือดอะอาจารย์บอกว่าหัวใจมันเป็นเครื่องปั๊มน้ำหรือเครื่องปั๊มเลือด
อ่ะ ใช่
ถ้าเครื่องปั๊มน้ำเราดีแล้วแต่น้ำเรามันเป็นน้ำโคลน <laughs> เลือดเรามันข้นมากๆด้วยภาวะเบาหวานเลือดเรามันจางมากๆด้วยภาวะโรคเกี่ยวกับโรคเลือดจางต่างๆ
เลือดจางโรค G6PD
ค่ะ
เราจะค่อยๆแก้ไปทีละระบบ
อืมค่ะ
ตัวอาจารย์เองจะขออนุญาตเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นอย่างๆไปว่าเราจะแก้ปัญหาเนื้อของหัวใจได้อย่างไร
ค่ะ
หลอดเลือดที่มันเป็นอย่างเงี้ยเราจะแก้ปัญหาให้มันสมบูรณ์ได้ยังไงเอางานวิจัยเลยนะ
อืม ได้เลยค่ะอาจารย์
เนี่ยเอานี้นะอาจารย์จะแก้ปัญหาภาวะหลอดเลือดผิดปกติตรงนี้
เอาที่เป็นที่หลอดเลือดตอนนี้ฉันหลอดเลือดผิดปกติชอบมีปัญหาเกี่ยวกับเลือด
เอาที่หลอดเลือดเลยนะ ก็คือถนนน่ะ อาจารย์จะเกตถนนใหม่เลย
อ่า
เพราะว่าไอ้หลอดเลือดเนี่ยมันคือถนนที่หัวใจจะส่งผ่านไป
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จะปรับปรุงถนนทั้งสองสายด้วยงานวิจัยที่มีการรองรับ
ค่ะ
ใครที่เป็นเส้นเลือดขอดเป็นริดสีดวงทวารมีปัญหาก็คืออะไรมีจ้ำเลือดตามตัวมีอะไรอย่างเงี้ย
ตามตัวเบอร์เยอะๆได้เลยค่ะ
เอาเรามาดูนะเอางานวิจัยเลยนะและส่ วนเนื้อของหัวใจกับระบบปั๊มเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
คือแก้วบอกเลยว่าวันนี้ที่ใครได้ดูเทปนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าความรู้ของอาจารย์อุบลเขาเรียกว่าได้อัดแน่นจริงๆนะคะอาจารย์อุบลนะคะแก้วขออนุญาตย้ำอีกทีนะหนึ่งนะคะว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนอกเหนือจากนั้นนะคะท่านยังเป็นนักวิจัยและเป็นนักวิจัยที่ทำงานร่วมกับกรมศิริราชและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์อุบลทำไมเราถึงเรียกอาจารย์อาจารย์อาจารย์หมอบ้างอาจารย์อุบลบ้างเพราะว่าท่านนะคะเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยทั้งรัฐและเอกชนค่ะใครๆนักศึกษาก็เรียกว่าอาจารย์หมออาจารย์หมอนั่นเองค่ะ
เรามาดูนะคะว่า
มาเลยค่ะ
เอาที่เด็ดๆนะ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับระบบหลอดเลือดอ่ะ
ค่ะ
กล้องต้องค่อยๆโค้ด อันเนี้ยเขาระบุชัดเจนเลยนะคะว่า ผักก้านตอง เป็นผักที่ประเทศจีนเกาหลี ญี่ปุ่นใช้ในการดีท็อกระบบต่างๆภายในร่างกายอาจารย์แถมไปด้วยนะดีท็อกเส้นเลือดอาจารย์บอกแล้วอาจารย์จะเกตระบบทางเดินให้มันดีและที่สำคัญที่สุดเขายังบอกเลยนะประเทศเกาหลีเขาใช้ผักก้านตองในการรักษาโรคความดันโลหิตสูงและอาจารย์ตีเส้นเลย
ค่ะ
ภาวะหลอดเลือดแดงแข็งศัพท์แพทย์เขาเรียกว่า atherosclerosis นั่นเองและที่สำคัญที่สุดผักก้านตองยังทำให้ระบบน้ำเหลืองเราดีขึ้น แก้เกี่ยวกับอาการบวมน้ำฝีอักเสบปอดอักเสบไอโรคติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจและริดสีดวงทวารแถมไปด้วยค่ะเส้นเลือดขอดมันเป็นกลุ่มตระกูลเดียวกันสรุปง่ายๆว่าผักก้านตองดูแลหลอดเลือดแดงและดูแลหลอดเลือดดำให้แข็งแรงนั่นเองง่ายนิดเดียวค่ะเราดื่มเป็นประจำ
ค่ะ
เราก็ทำความสะอาดถนนเราให้หัวใจเราส่งผ่านสิ่งดีๆไปยังสมองส่งผ่านดีๆไปยังปลายมือปลายเท้า
อืม ค่ะ
อันนี้คือข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
นี่คือข้อเดียวนะ
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งเราจะทำอย่างไรให้หัวใจที่มันเต้นเนี่ย เต้นแบบถูกจังหวะตึบตึบตึบสิ่งสำคัญคุณรู้ไหมว่าทำไมหัวใจเราถึงเต้นมีคำถาม ตอนอาจารย์อยู่กับนักศึกษาแพทย์ คุณอาจารย์ครับ ผมอะอยากจะฆ่าตัวตาย
อืม
เราจะมีวิธีทำอย่างไรให้ฆ่าตัวตายแบบ ที่มันแบบ smooth ที่สุดอะ อาจารย์ก็เลยบอกลองกั้นหายใจดูสิอาจารย์ก็บอกลองกั้นหายใจดูสิ ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่า ถ้าระบบต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากกระแสไฟฟ้าเนี่ย พวกประชาชนคนเรากั้นหายใจแล้วก็เสียชีวิตกันเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมลองดูนะ ลองกั้นหายใจดูดูซิว่าเรากั้นหายใจได้ไหมไม่ได้ค่ะเพราะการกั้นลมหายใจมันเป็นประสาทอัตโนมัติที่มันบังคับให้เราต้องหายใจที่เราบังคับให้เราหายใจและการหายใจนี้มันมาจากโหนดศัพท์แพทย์เขาเรียกว่ามันมาจากโหนดหรือระบบ ขั้วบวกขั้วลบอะที่มันมีปฏิกิริยากระตุ้นให้หัวใจเราทำงานเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะปึ๊บ
ค่ะ
แล้วหัวใจเราก็ชึบ ปึ๊บแล้วก็ชึบปึ๊บแล้วก็ชึบเพราะฉะนั้นระบบประสาทเกี่ยวข้องกับการเต้นของหัวใจอย่างชัดเจนที่สุด หลายคนบอกอาจารย์อุบลเกี่ยวข้องกับคลื่นไฟฟ้าใช่ไหมระบบการหายใจใช่ค่ะหลายคนใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ ท่านผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมฮะบางคนเนี่ยผ่าตัดแล้วใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจเพราะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหัวใจไม่อยากจะเต้นก็ใส่เครื่องกระตุ้นหรือโหนดกระตุ้นหัวใจจึ๊กจึ๊กจึ๊กหัวใจก็จะเต้นตามปกติเพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาดูแลถนนให้สะอาดและมา ส่งปฏิกิริยาในการกระตุ้นทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานระบบประสาทอัตโนมัติต้องการอะไร
อืมอาจารย์
น้องแก้วอยากรู้ไหม
ต้องการอะไรคะระบบประสาทอัตโนมัติ
ต้องการวิตามิน
อืม
วิตามินที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทระบบสมองมี3ตัวค่ะ
ค่ะ
1วิตามิน B1 B1 นะ B ที่1เลยนะวิตามิน B1 อันดับ2วิตามิน B6 อันดับ3วิตามิน B12 3ตัวเนี้ยมันจะช่วยเกี่ยวกับการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติหรือระบบประสาทอย่างเช่นถ้าเราระบบประสาทไม่ดีนะไม่ใช่ว่าคนบ้านะระบบประสาทไม่ดีก็คือมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้าหยิบจับอะไรรู้สึกมันหนาๆหนักๆตึงๆหรือไม่ก็มีอาการแบบไม่แน่ใจอะว่าอยู่ดีๆก็แบบวูบอะ วูบนอนผวาหรือว่าแบบกระตุกอะเนี่ยเอาบางคนกึกกึกอย่างเงี้ยนะคะกระตุกนั่นนะคะเกี่ยวข้องกับระบบประสาทอัตโนมัติทั้งสิ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราควรจะเสริมวิตามิน B1 6 12 ให้กับร่างกายตัวเอง
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อทำให้ระบบประสาทมีปฏิกิริยาการทำงานตอบสนองที่คงที่และสม่ำเสมอและที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
วิตามิน เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายแต่่
ใช
ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ต้องมาจากการบริโภคเท่านั้น
ค่ะ
หลายคนเป็นปากนกกระจอกหลายคนมองเห็นไม่ชัดขาดวิตามินพอเสริมวิตามินไปปุ๊บปกติเลย
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ เต็มอิ่มค่ะตัวอาจารย์เองได้จัดตำรับที่มีวิตามินเป็นองค์ประกอบหลายตัวมาก
องค์ประกอบ ใช่ค่ะยกตัวอย่างตำรับที่มีวิตามินเป็นองค์ประกอบเลยนะคะตำรับแรกค่ะคือม่วงชื่นพัดค่ะเดี๋ยวช่วยขึ้นภาพให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
ม่วงชื่นพัดนะคะมีวิตามินเป็นองค์ประกอบเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะจะแจ้งคำนี้เลยเพราะว่าเป็นสมุนไพร
เจ้าแรกจะถูกนะเจ้าเดียวตอนนี้มีคนเขา
มีคนเขาก็เริ่มแบบเริ่มพัฒนากันเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะคะที่มีสมุนไพรและวิตามินเป็นองค์ประกอบค่ะวิตามินที่มีเป็นองค์ประกอบนะคะก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
B1 ที่อาจารย์บอกค่ะ B2 B3 B5 B6 B12 ซิงค์ค่ะ
B1
ดีไบโอตินและ folic acid ค่ะและสมุนไพรที่อาจารย์นำใส่เข้าไปในเครื่องดื่มสมุนไพรม่วงชื่นพัดนะคะอย่างแรกเลยค่ะก้านตองค่ะเชียงดาปัญจขันธ์ชะเอมมะขามป้อมองุ่นดำค่ะเถาวัลย์เปียงลูกหม่อนค่ะแล้วก็สมอไทยและวิตามินอีก9ชนิดที่แก้วเพิ่งบอกมาแล้วนะคะ1กล่องค่ะบรรจุ2ขวดคู่นะคะสามารถดื่มได้อย่างง่ายดายไม่ต้องหาวิตามินหลายๆเม็ดเป็นองค์ประกอบเลยและที่สำคัญม่วงชื่นพัดเป็นน้ำดูดซึมได้รวดเร็วและทันทีตั้งแต่กระพุ้งแก้มแล้วก็ตั้งแต่ปลายลิ้นเลยที่เราได้สัมผัสเลยนะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาไทยนะคะกับงานวิจัยใหม่ที่อาจารย์อุบลได้วิจัยมาแล้วว่าเครื่องดื่มสมุนไพรหรือว่าสมุนไพรตัวนี้สามารถเข้ากับวิตามินตัวนี้หรือตำรับนี้ได้เพราะฉะนั้นนะคะมั่นใจเลยค่ะว่าเครื่องดื่มสมุนไพรม่วงชื่นพัดหรือว่าเครื่องดื่มสมุนไพรของอาจารย์อุบลนะคะผ่านมาตรฐานการผลิต BSI จากประเทศอังกฤษค่ะและนอกเหนือจากนั้นนะคะรางวัลที่การันตีก็คือรางวัลชีวจิตอวอร์ดค่ะได้เป็นรางวัลผู้มีอิทธิพลทางต่อสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้น หลายๆบริษัทหรือว่าหลายๆหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนยังมั่นใจและไว้ใจอาจารย์อุบลเตชะมณีสถิตแล้วท่านผู้ชมอยู่เหรอคะ
เป็น 1ใน 2ของประเทศนะ
ใช่อันนี้คือ 1ใน2 ของประเทศนะคะ
เป็น 1ใน 2 1ใน 2ของประเทศนะ
แล้วหลังจากนั้นก็โควิดมายาวเลยค่ะงานไม่มีงานชีวจิตก็ไม่ได้จัดอีกเลยนะคะเป็น 1ใน2ของประเทศนะคะ
อ่า ค่ะ เทศ ค่ะ
หนังสือชีวจิตหลายๆท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเป็นหนังสื
แล้วในเครืออมรินทร์กรุ๊ปค่ะในเครืออมรินทร์
อของเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพยังยกให้อาจารย์อุบลเป็นอันดับ1ใน2ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ก็ยังลังเลอยู่ถ้าเป็นแก้วแก้วไม่ลังเลแล้วอย่างแน่นอนค่ะและอีกตำรับหนึ่งนะคะที่มีวิตามินเป็นองค์ประกอบค่ะคือตำรับชนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรชนะ1ขวดเขาเรียกว่าเป็นขวดเล็กๆแต่เข้มข้นมากๆก็จะบอกคำนี้เลยดื่มจิบเดียวจับใจคือแค่ฝาเดียวจริงๆค่ะเพราะเครื่องดื่มของอาจารย์อุบลนะคะที่เป็นองค์ประกอบนะคะก็คือเป็นเครื่องดื่มกระชายเป็นโสมคูณ3โสมแรกคือโสมอะไรเป็นโสมไทยค่ะคือปัญจขันธ์นะคะโสมที่2คือโสมอะไรคะเป็นโสมของเขาเรียกว่าเป็นโสมของเกาหลีนั่นเองค่ะและโสมที่3ก็คือเป็นกระชายดำที่เป็นความผสมผสานได้อย่างลงตัวและมีวิตามินเป็นองค์ประกอบนี่เลยค่ะวิตามินกระชายขาวกระชายดำและปัญจขันธ์โสมคูณ3เข้มข้นขวดนิดเดียวแต่ว่าเข้มข้นจับใจจริงๆ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะตัวอาจารย์เองอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าเรามาดูแลหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยงานวิจัยที่ตอบรับได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการดูแลระบบหลอดเลือดระบบหัวใจและระบบเส้นประสาทซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้อัตราการ
ค่ะ ค่ะ
กระตุ้นของหัวใจเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพ
อืม
และที่สำคัญที่สุดอาจารย์อยากจะบอกนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกคนบอกว่าอาจารย์อุบลมันทำไมมีหลายตำรับมันจะมีหลายตำรับมันจะมีหลายประเภทจังเลยอาจารย์บอกเลยว่าถ้าคุณไม่มั่นใจอะไรเนี่ย
ค่ะ
คุณลองดื่มดูแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นดื่มอาจารย์แนะนำ
อืม เป็นตำรับไหนดี
ม่วงชื่น original
ตำรับม่วงชื่น original ค่ะ
ตำรับม่วงชื่น original เนี่ยเป็นตำรับที่อาจารย์พูดได้เลยว่าเป็นตำรับที่ วิเศษอ่ะเป็นตำรับที่ดี
คือยอดขายตำรับเนี้ยยอดขายอันดับหนึ่งมากว่า10 ปีแล้ว
และเป็นตำรับที่มียอดขายสูงที่สุด
ใช่ค่ะ
และเป็นตำรับเดียวเท่านั้นที่อาจารย์มั่นใจว่ามันเต็มอิ่มไปด้วย
อืม
สมุนไพรที่มากมายยังไม่พอยังเต็มอิ่มไปด้วยเขาเรียกว่าผู้ใช้
ค่ะ
จริงแล้วก็บอกต่อไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาดื่มแล้วไม่เปลี่ยนใจก็มี
ถูกต้องค่ะ
ไม่เปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นตำรับม่วงชื่น original เนี่ยอาจารย์อยากจะบอกว่ามันคือตำรับที่พิเศษที่สุด มันมีหน้าที่ของตัวมันเองเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการบำรุงหัวใจบำรุงเลือดเพิ่มประสิทธิภาพเพราะมันมีสารสำคัญในสมุนไพรเนี่ยครบครัน
ค่ะ
จนหลายคนไม่เปลี่ยนใจ
ใช่ค่ะและหลายคนก็ยังเลือกดื่มสมุนไพร original เป็นม่วงชื่นแต่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่ามีตำรับอื่นที่เสริมตามโรคหรืออาการของคนนั้นๆนะคะน้ำสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นนะคะยอดขายอันดับหนึ่งมากกว่า10ปีซ้อนนะคะจะบอกว่า10 ปีซ้อนนะคะตำรับนี้ถ้าใครมีภาวะที่เป็นภูมิแพ้ปวดแข้งปวดขาบรรเทาเรื่องความดันต้านอนุมูลอิสระหรือว่ายับยั้งเชื้อไวรัสตำรับนี้ตำรับเดียวครอบคลุมจริงๆค่ะ
เป็น สมุนไพร original ตำรับนี้ ใช่ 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 ค่ะ คือมันเป็นตำรับที่อาจารย์พูดได้ว่ามันเป็นตำรับที่แบบ คนดื่มแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าติดใจอ่ะแล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น
และนอกจากติดใจเชื่อใจด้วยค่ะอาจารย์เชื่อใจในตัวอาจารย์พล
ใช่เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยว่าถ้าไม่รู้จะลองตำรับไหนก็ลองตำรับนี้นะคะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะให้หัวใจเรามันกระชุ่มกระชวยก็เอาตำรับพัด
ค่ะ ค่ะ เพลงอังไหมคะ
แต่ถ้าจะเอาตำรับที่แบบ ผมอะอยากจะแข็งแรงอยากจะมีอายุยืนแล้วก็อยากจะมีสุขภาพดี
ค่ะ
อาจารย์บอกได้เลยว่าต้องเพ่งอัง
ถูกต้องค่ะ
อาจารย์อยากจะแนะนำสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่ง
เป็นตัวไหนคะอาจารย์อาญาหลวงนะคะ
เป็นหญ้าหลวง งวดที่แล้วเนี่ยเมื่อเบรกเมื่อ เขาเรียกว่า
เมื่อเทปที่แล้วค่ะขออนุญาต
เมื่อเทปที่แล้วเนี่ย อาจารย์แนะน
ให้ค่ะอาจารย์
ำตัวคนทีสอดำสำหรับพืชศักดิ์สิทธิ์พิชิตโรคภัยกล้อง
ค่ะ ค่ะ
จับมานิดนึงพืชศักดิ์สิทธิ์พิชิตโรคภัยเนี่ยโรคบางโรคเนี่ยเราหาทางออกไม่ได้ที่อาจารย์บอกว่าโรคบางโรคหาทางออกไม่ได้ไม่ว่าคุณจะ เอ็กซเรย์แล้วเจาะเลือดแล้วทำอะไรแล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้ก็ปกตินี่ก็ปกตินี่ลองเอาคนทีสอดำไปดื่มดู
ค่ะ
อันนี้แจกฟรีนะสำหรับใครที่สั่งซื้อ ตำรับไหนก็ได้เลือกคนทีสอดำและอาจารย์ให้เลือกอีกงวดนี้ อาจารย์ให้ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนั่นคือ
พืชมหัศจรรย์ฆ่าไม่ตายทนน้ำ แข็งแกร่งต้มสามน้ำเผาไฟไม่ตายงอกใหม่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือตัวเขาเรียกว่าหญ้าหลวงนั่นเองค่ะหญ้าหลวงตัวนี้นะคะก็คือเป็นเขาเรียกว่าคืนความสะอาดสร้างความแข็งแรงนะคะสรรพคุณของตัวหญ้าหลวงนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะปัสสาวะ เป็นพืชแบบเย็นนะคะ ก็คือจะช่วยแก้ไข้ลดไข้บรรเทาอาการเสมหะ แก้เลือดกำเดาไหลแก้ผดผื่นแก้ลมพิษบำรุงไตบำรุงตับ แล้วก็บำรุงเรื่องกระเพาะอาหารอีกด้วยค่ะสองตัวนี้ที่อาจารย์ได้แจ้งไปนะคะ เราไม่ได้จัดจำหน่ายนะคะ แต่จะแถม
เราแจกฟรี ค่ะ
แจกนะคะ เมื่อท่านนะคะ โทรมาสั่งซื้อสมุนไพรนะคะ ที่เบอร์ข้างล่างตามที่โชว์อยู่ณตอนนี้เลยนะคะ ที่เบอร์ 02 ค่ะ 9840485 นะคะ หรือใครที่อยากจะโทรเข้ามาสอบถามเรื่องสุขภาพ อยากพูดคุยกับอาจารย์บนก็สอบถามเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ เบรกหน้าห้ามพลาดเช่นเดียวกันค่ะ แก้วขออุบไว้ก่อน แต่เบรกหน้าห้ามพลาดจริงๆค่ะ เบรกนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ